วันนี้นะครับก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับ ซึ่งก็เป็นรายการประจำนะครับที่ทางพรรคประชาชนนะครับ เราก็มีกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็คือในเรื่องของ Policy Watch นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องที่หลายคนนะครับ ก็ อาจจะเรียกว่าได้ยินอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของเมียนมานะครับ ซึ่ง หลายครั้งก็นำมาสู่การที่ IO นะครับ หรือ บางส่วนนะครับก็ใช้ในการ discredit พรรคประชาชนนะครับ บ้างก็บอกว่าเป็นพรรคประชาชนเมียนมาต่างๆ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ แถลงข่าวนะครับ ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศไทยอย่างไร นะครับ เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะ ละเลยไปได้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปสู่ในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ ผมเองก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการสื่อสารว่าการที่รัฐบาลนะครับได้ มีการประกาศออกมาว่าจะมีการมอบสัญชาตินะครับให้กับบุคคล และก็รวมไปถึงบุตรนะครับของบุคคล ซึ่ง ถ้าปรากฏตามสื่อนะครับก็คือเป็นผู้อพยพเนี่ยนะครับกว่า 480,000 คน ซึ่งจริงๆเรื่องนี้นะครับ ผมต้องเรียนว่า มันเป็นเรื่องที่มันมีการศึกษานะครับมาเป็นเวลานานตั้งแต่สภาชุดที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่สมัยพลโท พงศกรนะครับ เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคง ก็มีการศึกษาในเรื่องนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงผู้อพยพ หรือบุตรของผู้อพยพเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อความที่ไม่ได้ชัดเจนเสียทีเดียวนะครับ แต่ผมต้องการที่จะบอกว่าจริงๆแล้ว 480,000 คนที่ว่านี้ คือคนไทยที่ตกหล่น เขาสมควรที่จะได้รับสัญชาติไทยมาตั้งนานแล้ว คนเหล่านี้ในความเป็นจริงเขาก็คือคนไทยเหมือนกับพวกเราทุกคนครับ เพียงแต่ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เขาไม่สามารถที่จะได้รับสิทธิ์ในสิ่งที่เขาควรจะได้รับ หลายคนก็เลยต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกันกับกรรมาธิการความมั่นคงชุดนี้ที่มีผมเป็นประธานนะครับ เมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็หลายเดือนที่แล้วล่ะนะครับ เราเองก็มีการทำรายงานศึกษานี้นะครับ โดยอนุกรรมาธิการนะครับ ที่นำโดยคุณมานพ สิริภูวดลนะครับ ก็มีการทำรายงานฉบับนี้แล้วก็ส่งไปให้รัฐบาลนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เราเองนะครับ พยายามที่จะผลักดัน ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยังรัฐบาลที่สุดท้ายนะครับ เห็นถึงความสำคัญแล้วก็ได้ทำให้ 480,000 คนตรงนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ที่จะเป็นคนไทยอย่างเต็มภาคภูมินะครับ ประเด็นถัดมาที่ผมคิดว่าคงจะถือโอกาสในการพูดนะครับ ผมยืนยันนะครับว่า ในเรื่องของความพยายามใดๆที่จะมีการ discredit พรรคประชาชนว่าเป็นพรรคประชาชนพม่านะครับ ผมยืนยันนะครับว่านี่คือ fake news นี่ไม่ใช่เรื่องจริง เราคือพรรคการเมืองนะครับที่พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของคนไทย แล้วเราพยายามที่จะชี้ให้ชัดนะครับว่า นโยบายการต่างประเทศ นโยบายด้านความมั่นคงในเรื่องของชายแดนต่างๆ มันมีปัญหาและมันส่งผลกระทบต่อคนไทย เนื่องจากว่า ขาดความมีประสิทธิภาพนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ ผมอยากจะเริ่มต้นในการที่จะเท้าความอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปลงสู่ในรายละเอียดว่าสิ่งที่จะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน และก็รักษาเอาไว้ถึงผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยนะครับ คือสไลด์ต่อไปที่ผมจะแสดงให้ ดูในภาพนี้อาจจะไม่เหมือนอาจจะไม่มีอะไรนะ เป็นแค่ภาพคนที่เราอาจจะคิดว่า เป็นตลาดสักแห่งหนึ่ง แต่นี่คือค่ายแม่หละฮะ ที่จังหวัดตากนะครับ เป็นค่ายที่ ปรากฏเป็นผู้อพยพนะครับ อยู่ได้เป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อพยพกันมาตั้งแต่ปี 2527 นะครับ ก็วันนี้ 2567 ก็ 40 ปี คนเหล่านี้อพยพมาจากพม่า หรือประเทศเมียนมาที่เรารู้จักกัน เขาอยู่มาแล้ว 40 ปีนะครับ โดยหลักการก็คือคนเหล่านี้จะต้องถูก relocate หรือถูกโยกย้ายไปอยู่ที่ประเทศอื่น ซึ่งประเทศที่รับไปมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา โดยใช้กลไกของ UNHCR สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนกำลังจะบอกอะไรครับ กำลังจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนเมียนมาอยู่กับพวกเรา มาตลอดเวลา แล้วเขาอยู่ในสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านาน เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลไกทางเศรษฐกิจ เขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา อย่างใน 9 แคมป์นะครับ ที่มีอยู่ตามตะเข็บชายแดนที่อยู่ในฝั่งไทย มีคนเหล่านี้ที่อพยพมาตั้งแต่ปี 2527 แล้วก็อาจจะคลอดลูกมีกันหลายเจเนอเรชันแล้วเนี่ย รวมๆกันอยู่ประมาณ 80,000 คน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4 จังหวัดนะครับ มีจังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรีนะครับ นี่คือสิ่ง ที่ปรากฏตั้งแต่ปี 2527 เป็นต้นมา ทีนี้ถ้าเราไปดูในสไลด์ต่อไปนะ เราจะพบว่าวันนี้สถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยมันเลวร้ายมาก เหตุผลก็เพราะว่าตั้งแต่มีการรัฐประหารนะครับ โดยรัฐบาลทหารปัจจุบันเนี่ยนะครับ สถานการณ์การสู้รบของเมียนมารุนแรงมาโดยตลอด รุนแรงขนาดไหน รุนแรงในขณะที่ว่าวันนี้มีผู้พลัดถิ่นนะครับ เฉพาะในประเทศเมียนมานะครับ เกือบ 3.5 ล้านคน นี่คือข้อมูลของทาง UN นะฮะ โดยถ้าเกิดเราคิดเป็นตามตะเข็บชายแดนที่อยู่ใกล้กับประเทศไทย ซึ่ง ตัวเลขที่ปรากฏก็คืออยู่ที่ 765,000 คน นี่คือข้อมูลเรียลไทม์ ความหมายของตัวเลขนี้คืออะไร ความหมายของตัวเลขนี้ก็คือว่า หากสถานการณ์ยังเลวร้ายต่อไปเรื่อยๆ คนเหล่านี้ มีแนวโน้มที่จะข้ามมาที่ประเทศไทยมากขึ้น วันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าคนเมียนมานะครับ อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 6 ล้านคน คนเหล่านี้เขาได้อยู่ในประเทศไทยด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน บางส่วนนะครับก็อาจจะมาจากเหตุผลเพราะความไม่สงบทางการเมือง อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำลังถูกไล่ล่า บางส่วนเป็นเรื่องของความจำเป็นทางเศรษฐกิจ บางส่วนอาจจะเพราะว่าหนีในเรื่องของการเกณฑ์ทหารเนื่องจากว่าไม่อยากจะถูกเกณฑ์นะครับเพื่อไปรบ ซึ่งตัวเลขของผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากการเกณฑ์ทหารในประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับมีมากถึง 14 ล้านคน หากเราคิดถึง 10% นะครับ ซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะหนีมาที่ประเทศไทยเนี่ย ตัวเลขอาจจะไปถึง 1.4 ล้านคน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าปัจจุบันที่เรามีคนเมียนมามาอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยนะครับ 6-7 ล้านคนเนี่ย หลังจากนี้อาจจะมากกว่านี้ โดยที่ เราไม่มีการจัดการอะไรเลย พี่น้องสื่อมวลชนครับ เราต้องยอมรับว่าการที่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เข้ามาอยู่นะ แต่มันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือมันมีปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นด้วย การที่คนเหล่านี้เข้ามามันไม่ใช่อยู่ๆก็เข้ามานะครับ มันมีเรื่องของการที่ คนไทยของเราก็เข้าไปเกี่ยว และบางส่วนก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ จากข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับ ต้องยอมรับว่าการเก็บส่วย คนเมียนมานะครับ ที่มาอยู่ในประเทศไทยโดยที่เขาไม่มีสถานะอะไร หรือไม่มีเอกสารอะไรในการยืนยัน เพื่อที่จะอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายเนี่ย คนเหล่านี้มีการโดนเก็บส่วยจากหน่วยงานต่างๆ นานา บ้างก็โดนเก็บเป็นรายวัน วันละ 500 นี่ข้อมูลค่อนข้างเก่านิดนึง แต่ผมได้รับการ confirm ว่าจริง บ้างก็โดนเก็บเป็นรายเดือน เดือนละ 20,000 บาทก็มี สิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงฮะ ผมเชื่อว่าตัวเลขของการเก็บส่วย เอาเฉพาะจากแรงงานต่างด้าวนะฮะ มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้เห็นตัวเลขถึงปีละเป็นแสนล้านก็เป็นไปได้ นี่คือความจริงของความน่าหดหู่ของระบบราชการไทย ดังนั้นครับ เราลองจินตนาการฮะ ถ้ามีคนเมียนมาที่อยู่ถูกกฎหมายไม่ถึงครึ่งและอยู่ผิดกฎหมายเกินกว่า3ล้าน แล้วจ่ายส่วยกันเป็นแบบนี้ ความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ มันจะขนาดไหน ทำไม เราถึงไม่ ทำให้ส่วยกลายเป็นภาษี นี่คือโอกาสของประเทศไทยนี่คือผลประโยชน์ของประเทศไทยที่ประเทศนี้ควรจะได้รับ ดังนั้นครับจึงมาสู่5แนวทาง ที่จะแก้ไขปัญหาเมียนมาอย่างยั่งยืน เพื่อทำให้วิกฤตนี้เป็นวิกฤตที่มันกลายเป็นโอกาสสำหรับสังคมไทย เป็นโอกาสที่เราจะสามารถ ใช้นะครับในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆของประเทศไทยที่มีอยู่ในวันนี้ เรามาจากขั้นตอนแนวทางที่1นะ คือการขึ้นทะเบียน คนเมียนมานะครับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ถูกกฎหมายขึ้นไปแล้วไม่เป็นไร แต่ประเภทที่อยู่อย่างผิดกฎหมายต้องขึ้นทั้งหมด ซึ่งถ้าเกิดเราขึ้นสำเร็จนะฮะ สิ่งที่จะหายไปทันที คือส่วยฮะ เพราะนั่นหมายความว่าถ้าเขาสามารถอยู่ในประเทศไทยได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความจำเป็นในการที่จะจ่ายเงินให้กับบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐมันก็จะไม่มีอีกต่อไป ไอ้ประเภทจ่าย500รายวันก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อเราขึ้นทะเบียนแล้วสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆนานาได้ทั้งหมดนะ เวลาที่มีอาชญากรรมอะไรต่างๆเราก็จะรู้ และเมื่อมันไม่มีส่วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ บรรดา ความคุ้มครองต่างๆที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะมอบให้มันก็จะไม่มี หากแรงงานเหล่านี้ไปก่อ สิ่งที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นการจับกุมการดำเนินการตามกฎหมายก็จะเป็นไปได้ ถัดไปฮะ ในเรื่องของ ด้านการศึกษา วันนี้ก็มีการ ถ้าเราฟังกันเราตามข่าวกัน อย่างต่อเนื่องนะ ที่สุราษฎร์ธานีก็มีการปิด โรงเรียนปิดศูนย์การเรียนรู้นะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าเราจะเปิดศูนย์การเรียนรู้ที่มีการสอนภาษาพม่ามีการเคารพธงชาติไม่ได้ แต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าคนเหล่านี้ถ้าเด็กเหล่านี้ เขาไม่ได้รับการศึกษาที่เพียงพอตั้งแต่ต้น เรากำลังพูดถึงความเป็นไปได้ของคนที่อาจจะไม่ได้รับสิ่งที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าโอกาสในการที่เขาจะทำงาน โอกาสที่เขาจะไม่มีความรู้ไม่มีภูมิต้านทานที่จะอยู่ในสังคมอย่างเพียงพอมันก็จะไม่เกิดขึ้น มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเรากำลังพูดถึงความเป็นไปได้ที่คนเหล่านี้ หากเขาไม่ได้รับการศึกษาที่เพียงพอเขาอาจจะกลายเป็นเหยื่ออาชญากรรม เขาอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการค้ามนุษย์ เขาอาจจะไม่สามารถเข้าถึงสิทธิแรงงานอย่างเพียงพอที่อาจจะหมายถึงรายได้ที่น้อยจนเกินไป เมื่อมีรายได้น้อยไป ข้าวต้องกินนะครับ อาหารต้องซื้อ เขาจะทำอะไรครับ เขาก็ต้องไปทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เขาก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย กลายเป็นปัญหาอาชญากรรมที่วนเวียนมาทำร้ายคนไทย ดังนั้นผมคิดว่าการมีการศึกษาที่เพียงพอที่จะตอบโจทย์กับคนเหล่านี้มีความจำเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่เพื่อพวกเขา แต่เพื่อพวกเรา ที่วันนี้เราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขให้ได้ ดังนั้นการศึกษาโดยเฉพาะอย่างศูนย์การเรียนรู้มันคือการปรับพื้นฐานมันคือการเปลี่ยนผ่านเพื่อให้เขาสามารถที่จะดำรงอยู่ในสังคมไทยได้ และถ้าวันหนึ่งเมียนมามีสันติสุข ถ้าวันหนึ่งเมียนมามีสันติภาพ เขาอาจจะเลือกที่จะไปอยู่ที่นั่นต่อไปก็ไปได้ ในด้านของสาธารณสุขนะครับ ผมคิดว่าบทเรียนในช่วงโควิด คือสิ่งที่ยืนยันกับพวกเรา ถ้ายังจำกันได้ว่าวันนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการฉีดวัคซีนให้กับคนทุกคนนะครับ ผมคิดว่าเรื่องสาธารณสุขก็เป็นเรื่องเดียวกัน เราต้องยอมรับว่าสาธารณสุขในประเทศไทยและในประเทศเมียนมาคุณภาพแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางคนที่เข้ามานะครับ เขาก็นำโรคที่เราต้องยอมรับนะครับว่าโรคบางอย่างมันยังมีอยู่ในประเทศเมียนมาแต่ประเทศไทยมันอาจจะไม่มีแล้ว ถ้าเรามีการเลือกปฏิบัติ ถ้าเราไม่คิดถึงสุขภาพนะครับของเขาอย่างเพียงพอเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเองนี่แหละครับ ประเทศไทยนี่เองนะครับ คนไทยนี่แหละครับ ที่อาจจะกลายเป็นว่ารับในเรื่องของโรคระบาดเหล่านี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นในสิทธิในเรื่องสาธารณสุขเนี่ยมีความจำเป็น มากไปกว่านั้นถ้าจำกันได้ถึงแนวทางที่หนึ่งที่ผมได้มีการเสนอไป ถ้าเรามีการขึ้นทะเบียน เขาทำงานในประเทศไทย สิ่งที่จะตามมาก็คือเขาเสียภาษีครับ ประเทศไทยเราไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้าแรงงานเหล่านี้ ถ้าคนเมียนมาเหล่านี้เขาเสียภาษีให้กับประเทศไทย ภาษีเหล่านี้แหละครับ ที่จะมามีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาระบบสาธารณสุขของเราเพื่อคนทุกคน ส่วยที่เคยเข้าสู่เจ้าหน้าที่รัฐบางคนจะกลายเป็นภาษี และภาษีจะกลายเป็นสาธารณสุขสำหรับคนทุกคน ผมทราบดีครับว่าวันนี้เวลาพี่น้องไปโรงพยาบาลนะครับ